ไปดูกันอีกหนึ่งจังหวัดเป็นของดีที่ชัยนาทค่ะส้มโอขาวแตงกวาจัดทุกปีค่ะเป็นงานประจำปีเลยทีเดียวนะคะก็จะมีการออกร้านจำหน่ายส้มโอจากไร่ต่างๆนะคะเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆทางวัฒนธรรมแล้วก็ความบันเทิงด้วยสิ้นสุดวันอาทิตย์นี้เหมือนกันเลือกเอาจริงๆแล้วเนี่ยแวะวันเสาร์แวะชัยนาทก่อน
อืม อืม ครับ อ่าแล้วก็ขึ้นต่อไปพิษณุโลก
แล้วขึ้นต่อไปพิษณุโลกก็ได้นะคะ
อืม ครับ
งานวันส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทครั้งที่สามสิบเอ็ดจะสิ้นสุดวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ก็คือวันอาทิตย์จัดที่บริเวณเขื่อนเรียงหินรอบศาลากลางจังหวัดชัยนาทค่ะภายในงานก็มีการออกร้านจำหน่ายส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะคะกิโลกรัมละเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะประธานชมรมผู้ปลูกส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทคุณอำนวยคุ้มชนะก็บอกว่าสมาชิกสวนส้มโอเตรียมส้มโอขาวแตงกวาที่แก่จัดอยู่ในช่วงที่รับประทานได้พอดีมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวกว่าหกสิบตันในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปแน่นอนและมีเฉพาะงานนี้ที่นี่เท่านั้นค่ะ
ไม่เพียงที่ชัยนาทเท่านั้นครับแต่ว่ายังมีอีกที่หนึ่งครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นเกษตรกรเกษตรกรชาวสวนส้มโอในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายก็นำส้มโอมารวมยังจุดส้มโอของหมู่บ้านแล้วก็คัดเกรดส้มโอ
ค่ะ
เพื่อส่งออกไปขายยังประเทศฮ่องกงแล้วก็กลุ่มประเทศ อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปนะครับหลังจาก อี ยู มีออเดอร์มาแล้ว สิบเอ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกนะครับน้ำหนักรวมก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตันโดยเฉพาะที่ฮ่องกงเนี่ยสั่งซื้อถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตู้คอนเทนเนอร์นะครับน้ำหนักรวมก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน นายสมศักดิ์บุญยวงประธานวิสาหกิจชุมชนส้มโอเวียงแก่นกล่าวว่ากลุ่มปลูกส้มโอวิสาหกิจชุมชนของอำเภอเวียงแก่นนะครับเป็นส้มโอปลอดสารมีพื้นที่ปลูกส้มโอกว่า สามพัน ไร่ประมาณ สิบ ล้านลูกพันธุ์ที่พันธุ์ที่ปลูกนะฮะแล้วก็ส่งออกขายที่ดีที่สุดคือพันธุ์ทองดีพันธุ์ขาวใหญ่แล้วก็พันธุ์เซลเลอร์นะครับก็
ค่ะ ก็คนละสายพันธุ์กันนะชัยนาทลองไปชิมดูว่าไอ้ขาวแตงกวาว่าเป็นยังไงหรือถ้าอยู่ทางเหนืออยู่แล้วเนี่ยนะคะก็ลองไปแวะชิมกันดูว่าพันธุ์ทองดีพันธุ์ขาวใหญ่พันธุ์ซิลเลอร์ก็เป็นยังไงทำไมถึงได้ขายดิบขายดีส่งออกไปถึงฮ่องกง
ใช่ อืม ใช่ อร่อยจนมีคน ต่างต่างชาตินะมาสั่งซื้อ
อ่า ค่ะ
นะครับแต่ที่แน่ถ้าอยากได้สองต่อก็ทำอย่างที่คุณสุพิญญาบอก
อ่าไล่ไปเลยค่ะชัยนาทก่อนพิษณุโลกแล้วขึ้นไปเลยนู่นเลยค่ะสุดที่เชียงรายอืม
ใช่ อืม เชียงรายโอ้โห แต่จะจะ
คุ้มเป็นทัวร์ส้มโอ
ส้มโอนะครับ
ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราก็พยายามที่จะกระตุ้นเอ่อเตือนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะว่าให้ช่วยเหลือกันเนื่องจากว่าผลผลิตพอมันเยอะมากขึ้นเนี่ยชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะคะ
อืม ครับ ตกต่ำ อย่างก่อนหน้านี้ก็มีลองกองที่นราธิวาสนะก็มี
อ่า ขายที่นี่ใช่ไหมคะตรงทบ
ใช่ สากล ฐานบกนะครับก็มีนำมาขาย
ค่ะราคาถูกด้วยนะตันหยงมัดนะคะ
ราคาถูกใช่ฮะ
ก็คาดหวังว่านะคะอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวจะมีส้มโอ ของแต่ละจังหวัดมาขายในกรุงเทพมหานครบ้างเผื่อจะเป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม อืม ครับจริงๆก็ไม่ไกลนะก็สามารถนำมาได้เพราะชัยนาทก็ห่างจากนี้ไม่ไม่ไม่ไกลมาก
ใช่ส้มโอแต่ละสายพันธุ์นี่ก็จะมีคุณลักษณะต่างกันนะคะแล้วก็รสชาติที่แตกต่างกันไปแต่ที่แน่ๆเนี่ยช่วยเรื่องของผิวพรรณช่วยเรื่องของวิตามินซีอะไรต่างๆทำให้เราไม่เจ็บป่วยไม่เป็นไข้หวัดด้วยนะคะ
อืม อืม อย่างนี้ผมต้องไปหารับประทานแล้วเรื่องของผิวพรรณนะฮะจะได้เปล่งปลั่งบ้าง
ค่ะ ลองดูนะคะลองดูใกล้ๆแถวนี้ก่อนนครปฐมก็ได้นะคะ
ครับ อืม
ก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกัน
ครับ ได้ครับ